สวัสดีค่ะ ดิฉันดรพิมพ์ใจโสวภาสนะคะ จากบริษัท Infopro Business Solution ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ทางบริษัทเนี่ยทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับทางด้านการศึกษานะคะ ก็มี Product สำคัญอยู่ 2 ระบบนะคะ ก็คือระบบบริหารงานโรงเรียน ชื่อว่า Infopro School Cloud นะคะ แล้วก็ระบบบริหารทรัพยากรองค์กรสำหรับมหาวิทยาลัยค่ะ ชื่อว่า Infopro ERP Cloud ค่ะนะคะ ทั้งสองระบบก็จะโฟกัสอยู่ใน industry ที่เป็นการศึกษานะคะ จะขออธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับสินค้านิดนึงนะคะ ส่วนที่เป็นระบบบริหารงานโรงเรียนนะคะ ก็จะช่วยเหลือโรงเรียนในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ เริ่มตั้งแต่การรับสมัครนักเรียนอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากที่นักเรียนมาสมัครเนี่ยค่ะ เราสามารถอ่านจากบัตรประชาชนเข้าสู่ฐานข้อมูลได้นะคะ แล้วก็เก็บทะเบียนนักเรียน ประวัติครู ประวัติผู้ปกครองเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือโรงเรียนในการปฏิบัติงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านทางด้านบัญชีการเงิน วิชาการ วัดผลประเมินผล ห้องสมุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีระบบทั้งหมด 28 ระบบย่อยอย่างเงี้ยค่ะ โรงเรียนก็จะสามารถนำมา implement เนี่ยทยอย implement ได้หรือ implement ทั้งหมดทีเดียวก็ได้นะคะ โรงเรียนตัวอย่างก็เป็นโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ที่นำระบบมาใช้ค่ะ ส่วนระบบของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เป็นระบบ ERP นะคะ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาสำหรับมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะนะคะ เป็นระบบ 3 มิติตามที่กระทรวงเคยออกแบบไว้เนี่ยค่ะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองไทยเนี่ยค่ะใช้แล้วอยู่หลายแห่งนะคะ ก็เป็นระบบที่ช่วยบริหารจัดการด้านงบประมาณบัญชีการเงินค่ะ พัสดุเนี่ยค่ะต่างๆมากมายนะคะ ก็ขอเชิญชมสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ตัวนี้ทั้งสองระบบนี้ได้ที่บูธค่ะ การมาออกงานครั้งนี้นะคะ ก็บริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ว่าจะมีคนมาชมที่งานเยอะนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่บริษัทจะได้ออกบูธในงานที่เป็นระดับเอเชียนะคะ เพื่อจะเผยแพร่ระบบที่เป็นฝีมือคนไทยล้วนๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นระบบที่ได้รางวัลชนะเลิศซอฟต์แวร์ดีเด่นแห่งชาติด้วยนะคะ ก็อยากจะหวังว่าทุกๆคนที่มาชมเนี่ยค่ะก็เห็นฝีมือคนไทยนะคะ แล้วก็ใช้สินค้าไทยในการที่จะปรับปรุงพัฒนาองค์กรของท่านค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมงาน Software Expo Asia นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ 21-23 มกราคม 2559 ค่ะ แล้วทุกท่านก็จะได้ชมผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่เป็นด้านเทคโนโลยี เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาองค์กรของท่านค่ะ